จากกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็ ขอเปิดเป็นทางการครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณอาจารย์ผมนะครับท่านที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ท่านยังเป็นกรรมการนะฮะธรรมาภิบาลเรามีอีกหนึ่งท่านนะฮะอดีตท่านสจจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองที่อยู่กับเราเดี๋ยวมานะครับทั้ง 3 จังหวัดโดยใช้งบของสวก
ขายดีครับ ดังนั้นผมจึงคิดว่าผมมาถูกทางแล้ว ก็ขอคืนไมค์ให้กับเวทีนะครับตอนนี้ขอบคุณมากครับ
เสียงปรบมือด้วยโอ้โห สุดยอดมากครับ
กินน้ำตาลอีกอันนึงนะคะ
ใช้เวลา 5 นาทีในการชิมนะครับในการชิมนะครับ ภาษาอังกฤษนะเหรอ วันนี้เอามาหลายตัวเลยนะฮะของจากกองสุราสักทองครับ ตัวจากแร่ แล้วก็วิสาหกิจชุมชนบ่อทองบางสุราแห่งหนึ่งนะฮะจากอุตรดิตถ์บ้านเรานะฮะวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปข้าวบ้านปลาเป้าจังหวัดน่านนะครับตัวแต่ละตัวนี่คือแบบสวยมากวิสาหกิจชุมชนเกษตรรุ่งเรืองทรัพย์ทวีนะครับ วิสาหกิจชุมชนที่มากนะดีมากนะครับแล้วก็สถาบันการเกษตรสวนป่าท่าปลาจำกัดนะฮะอุตรดิตถ์ของเรานะครับนี่แล้วก็ บอกเลยว่าสวยงามมากเลย แล้วก็ที่แต่ละชนิดนะครับไม่ธรรมดาที่บอกว่านี่คือเหล้าไทยที่แบบทรงโชว์มากๆแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ของที่อยู่จังหวัดแพร่ของเราวิสาหกิจชุมชนแก่งเสือเต้นนะครับอันนี้เพียงแค่แบบตัวอย่างนิดเดียวหนึ่งตัวอย่าง สองตัวเท่านั้นจริงๆแล้วโอ้โหเสือเต้นนี่คือ product ของเขาแบบผสมผสานยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วแบบว่าสถานที่โรงงานของเขาแบบตอบโจทย์มากๆเลยนะถ้าใครมีโอกาสต้องแบบไปที่นี่เลยนะครับ ด้วยนะครับแล้วมีวิสาหกิจชุมชนสุราตะวันรองนะฮะจังหวัดแพร่วิสาหกิจชุมชนออมทิพย์นะครับ ทิพย์เวลลิ่งนะฮะจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวิสาหกิจชุมชนแม่หกหกจังหวัดที่ของเรานะครับตอนนี้มีวิสาหกิจชุมชน10เจ้าด้วยกันที่ พัฒนาต่อยอดผลงานจากววจริงๆมีมากกว่านี้เราขาดค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่านี่คือ success case ที่มีผลต่อ
พอดีเขาเรียนในสายนี้อยากให้
กินเหล้ามาขึ้นมาบ่อึดบ่แกนมันก็หอมกะแอบมันคืองึกงะงะคันได้มาถอนเราส่งวะส่งวะ จังสีมันต้องถอน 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 ถอนแล้วจังสีสวง
มาถูกที่มาถูกทางแล้ว
ที่เอามานี่ทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวมาอีก
ถ้ามันกินฟองมันไม่ได้กินอย่างนี้
อยากจะชิมขวดขาว
นี่จิบจริงหรือเปล่าไม่กินจุ่มนะคุณ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวลองดู
นี่ขวดขาวนี่ ลองชิมดิ
ลองได้ลองลองครับผม
เหมือนคนดิบเลย เหมือนเราคนดิบเลย
ลองชิมลองชิม
อันนี้อะไรครับ
ถือแก้วถือแก้วเดินตามได้เลย
เหมือนคนทิพย์
จะบอกว่าเหล้าขาวราคาพื้นบ้านแต่ละชนิดไปก็มีส่วนผสมที่แตกต่างกัน ต่อให้เป็นสุราข้าวบางทีก็อาจจะมีความกลิ่นที่แตกต่างรสชาติแตกต่างกันไปนิดนึง
นั่นไง
ให้ลองชิมดู
นี่เป็นเหล้ามะนาวหิมพานต์
นี่ สุราตะวันรอง
นี่ทำจาก นอกไผ่หัวอยู่
นี่ของทับลา
รู้สึกว่าเช้านี้ทุกคนเงียบไปเลยเขาบอกว่าเริ่มมีเสียงแล้วเริ่มแบบหัวเราะแล้วเริ่มมีเสียงเริ่มแปลกๆแล้ว เอาไมค์เข้าปากคุณเลย ตอบไม่เข้า เป็นยังไงครับเนี่ย ชื่นใจเลย นึกว่าหมูตาสว่างเลยโอ้โห ถือว่าเป็นเหมือนแบบกินที่พัทยาเนาะนะลงไหนดีๆยิ่งคนที่มีความดันต่ำนะผมว่าเหมาะมาก มีแก้วแถมด้วยน่ารักมาก น่าคุณนะเหมือนเดิมนะ นี่คุณลองชิมหรือยังครับ อ๋อ ชิมแล้วพี่เอก ไม่กล้าเลย กินดีๆไม่กล้าเลย ได้ได้ลองดูลองดู พี่แล้ว
มั่นใจได้ว่าสิ่งที่เราผลิตออกมา มันมีประโยชน์ต่อเขา มันไม่มีโทษ แต่ก็ยังขาดอยู่อย่างเดียวที่ผมเห็นอยู่เนี่ยก็คือฝ่ายรัฐบาลนั่นเอง ผมพูดอย่างเป็นกลางนะ เห็นแก่ตัวมาก จะสังเกตเห็นว่ารัฐบาลของเราเนี่ยจะให้โอกาสเฉพาะกับผู้ที่มีผู้ผลิตก็สามารถที่อยู่ได้นะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ครับ
ท่านใดพอจะมีประเด็นแลกเปลี่ยนไหมครับกับท่านที่พูดอภิปรายเมื่อสักครู่นี้
ครับในส่วนที่วงการสุราหรือผู้บริโภคสุรานะครับผมก็เห็นว่าอีกหนึ่งในการตลาดของเราเองเนี่ยนะครับเราเห็นว่า ในเรื่อง
ในเรื่องของ การบริการอาหารและเครื่องดื่มแล้วก็เครื่องดื่มเช่นบาร์เทนเดอร์พวกนี้ค่ะการที่เราจะนำ สุราหรือว่า ตัวสุราที่จะเอามาใช้อะค่ะดังนั้น ถ้าจะให้